สวัสดีครับ ก็พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ช่างอ๋อก็ไม่ได้สอนทำอะไร นะครับ แต่ว่าจะ มาพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า ขยะรีไซเคิลพวกนี้ ว่ามันจะได้สักกี่บาทนี่ช่างอ๋อก็ เก็บเก็บมาจากบ้านลูกค้านะครับ เวลาทำงาน เนื่องจากว่าบางที ทางบ้านลูกค้านะครับ ไม่สะดวกที่จะทิ้ง เราก็เก็บเก็บมานะครับ เศษเหล็กบ้างเศษกระดาษบ้าง นี่ครับ พวกนี้ นี่ครับก็จะมีพวก กระป๋องกาแฟบ้าง กระดาษลัง เศษเหล็ก พลาสติก นี่แม้กระทั่งเป็นพวกปี๊บทินเนอร์ เศษมุ้งลวด นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่ช่างอ๋อเก็บเก็บมาเนี่ย ก็มากองกองกองไว้ที่บ้านนะครับ ภรรยาสาวก็ แยกคัดเลือกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วเราก็เอาไปขายดู นะครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ช่างอ๋อก็มาถึงที่ขายของเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างอ๋อจะเอาโทรศัพท์ กล้องใส่กระเป๋าไว้ก่อน ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน งานเยอะพี่
Everybody shake it, baby. Everybody shake it,
เรียบร้อย โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียด จะมีอะไรบ้าง แต่ที่รู้ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท นะครับแล้วเดี๋ยวมาแยกรายละเอียดกันนะครับว่า ราคาอะไรเป็นเท่าไหร่บ้าง นี่นะครับ รายการ ทั้งหมดนะครับ ก็ยอดรวมก็ สองพันเจ็ดร้อย สี่สิบเจ็ด บาท อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ราคาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ อันดับแรก ลังนะครับ นี่ลัง สี่กิโล โลละ สี่บาทห้าสิบตังค์นี่ก็ได้แล้วครับสิบแปดบาท เล่มก็น่าจะเป็นไอ้พวก พวกเศษกระดาษนะครับพวกเศษกระดาษอ่ากระดาษบางๆนะครับก็โลละสองบาทห้าสิบตังค์นี่ก็ได้สิบบาท แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ของแกะ อุ้ยโลละสิบบาท อะไรวะ อ๋อเดี๋ยวนะน่าจะเป็นพวกนี้ไอ้ก๊อกน้ำมั้งครับพวกพวกก๊อกน้ำวาล์วน้ำที่เสียๆนะเออพอช่างออกจำได้ละบางทีมันเสียๆมาช่างออกก็เก็บเก็บมานะครับ โอ้ยโลละสิบบาทเนาะ ก็ได้สี่สิบหกบาท อันนี้เหล็กบาง โลละเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ อันนี้จะจำนวนกิโลนะครับ อันนี้ก็ ราคา นี่ก็ได้เท่านี้นะครับ ปี๊บ โอ้ปี๊บขายเป็นใบนะ เอ๊ะแปดใบเลยเหรอ อ๋อ ปี๊บปี๊บกับถังไอไอถังเหล็กนะครับ อืมน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็แปดใบใบละสองบาท ทุบ ทุบนี่น่าจะเป็น อ่าพวกกระป๋อง พวกกระป๋องอ่ากาแฟนะครับ ที่เป็นกระป๋องเหล็กบางๆเล็กๆนะครับ โลละสามบาทนะครับ เหล็กหนา โอ้เหล็กหนาก็ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนั้นช่างออกมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ เคยมีถึงโลละสิบสามบาทก็มีนะครับ ช่างออกเคยขายอยู่ อันนี้เหล็กหนาก็ร้อยสามสิบหกกิโลโอ้เหล็กหนาได้เยอะอยู่ครับ พันสองร้อยเก้าสิบกว่าบาท แล้วนี้เลย ท่อน้ำ โลละเจ็ดบาท สี่กิโลนะครับก็ยี่สิบแปดบาท ขวดขวดโลละบาทครับขวดชั่งนะครับขวดชั่งกิโลก็โลละหนึ่งบาท อันนี้อะไร มีเนียมเขาเขียนมีเนียมนะครับ มีเนียมสิบสองโลโลละสามสิบสี่บาท ได้สี่ร้อยแปด อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาดูก่อน ถ้าให้ทายนะน่าจะเป็นสาย สายไฟ แต่ทำไมเขาเขียนอย่างงี้ไม่รู้ มันจะเป็นศัพท์ของเขามั้งครับแต่แต่ช่างอ๋อ จำได้ว่าน่าจะเป็นสายไฟนะครับ สายที่เราไม่ได้ปอกอะนะครับ เขียนว่าสายจับหรือเปล่าไม่แน่ใจ โลละสามสิบบาท นะเป็นสายไฟที่เราลื้อๆมาแล้วก็ม้วนๆมานะครับ อันนี้ ติกใสก็คือพลาสติกใส นะครับ เจ็ดบาทนะครับโลละเจ็ดบาท ห้ากิโลก็สามสิบห้าบาท นี่สิอันนี้สิอ่านไม่ออกเนี่ย อะไรวะ อะไรไม่รู้ อ๋อ น่าจะเป็นพลาสติกสีพลาสติกกรอบอ่าจำได้ละพลาสติกกรอบอันหลังเลย ก็โลละสามบาท สิบโลก็สามสิบ นะครับ ยอดรวมก็จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท นี่นะครับ นี่ ครับ ก็ พอได้ค่าน้ำมันรถนะครับ ช่างอ๋อก็มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อว่า เพื่อนๆมีเศษขยะรีไซเคิลนะครับเพื่อนๆก็เก็บไว้ขายได้นะครับก็พอได้กินอเมซอนนี่ น่าได้ยินเสียงเทน้ำพอดีครับ <laughs> โอเคครับ ก็ เราอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับอย่าคอยวาสนานะครับ อยากได้ตังก็ เก็บเอาครับ ทุกอย่าง เป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ อย่างน้อยเราก็ไว้ได้ กินข้าวเป็นเติมน้ำมันรถนะครับใช้จ่ายในครอบครัวได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ ช่างอ๋อก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วยนะครับเผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอ ดีๆมีความรู้อะไรใหม่ๆนะครับช่างอ๋อก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ